สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ลุงพลทุกคนแล้วก็ FC นางฟ้าทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ นางฟ้าจะมาพูดถึงนะคะ มาพูดถึง บักสมเกิบนะคะ บักสมเกิบ บักเงิบนะคะ บักเงิบเนี่ยบอกว่าสงสารลุงพลนะคะ สงสารยังไงเหรอ ถามหน่อยสิ ถามหน่อยสิ ไปสงสารอะไรลุงเขา ถามหน่อย ถามหน่อยบักสมเงิบ ไปสงสารอะไรลุงเขา นะ ลุงเขาอยู่ดีมีความสุข เห็นไหม วันที่ 9 เห็นไหมคะ เตรียมงานพร้อมทุกอย่างออกมาด้วยดี สวนดอกไม้สวยงามนะคะ ทุกอย่างพร้อมนะ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มต่างๆนะคะ แล้วก็จัดนะคะ จัดปูพรมเอ่ยอะไรเอ่ย ตอนนี้ของหนักๆก็เริ่มหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือสิ่งสวยงามที่ประดับประดานะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สิ่งที่ลุงทำเนี่ยสุดยอด ต้องยกนิ้วให้ลุงเลยนะคะ เพราะว่านี่แหละค่ะ ผู้นำของชุมชน นี่แหละค่ะ ตัวจริงนะคะ ทำอะไรก็คือทำ ตั้งใจทำ ไม่เหมือนไอ้คนบางคนนะคะ ไอ้หัวไม่มีขนน่ะนะ กูไม่เห็นมึงทำอะไรได้เลยสักอย่าง ถามหน่อยสิ ทำอะไรได้บ้าง ออกมานั่งสติกเกอร์ สติกเกอร์หน่อยครับ สติกเกอร์หน่อยครับ ถ้าไม่ใส่สติกเกอร์นะ ถ้ากดไลค์ไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวผมโดนยิงนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมสมเงิบ แล้วก็ไม่ต้องไปสงสารลุง ลุงเขามีพร้อมทุกอย่าง เข้าใจหรือเปล่า ผู้ใหญ่ก็รักด้วย ไม่เหมือนอยู่กกอกนะ ไม่ได้เปรียบเทียบนะ ไม่เหมือนอยู่กกอก กกอกอะไรก็ไม่รู้นะ อยู่ตรงไหนก็มีแต่คนเบียดเบียน พอมาอยู่ที่จำปาดงนะคะ อยู่ที่จำปาดงก็มีแต่สิ่งดีๆนะคะ พัฒนาชุมชน เป็นยังไงล่ะ เห็นหรือยังอะ บักหัวดาวอังคาร บักหัวดาวอังคาร เห็นไหม ลุงเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ใช่ไหมคะ FC ลุงเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วเนี่ย ดูบ้างหรือเปล่า ถามหน่อยนะ ไอ้หัวดาวอังคาร ถามหน่อยสิ ฮะ มีการบอกว่าวันที่ 9 นะ วันที่ 9 เนี่ย เดี๋ยวจะมีวันที่ 9 นะ ไอ้พวกเปรตสัมภเวสีนะคะ จะบุกไปกันประมาณ 10 คนนะคะ แล้วมึงคิดเหรอว่าสิ่งที่มึงไปเนี่ย มึงคิดว่ามึงจะเข้าได้เหรอ ถามหน่อยสิ มึงเข้าได้แน่หรือเปล่า ถามหน่อย ฮะ มึงเข้าได้ใช่ไหม นะ นะ เข้าให้ได้ก่อน ถ้าเข้าได้ นะกูก็จะตบมือให้ นะ เขามีรูปพวกมึงกันหมดทุกตัวแล้วกูจะบอกให้ เข้าไปตรงนั้นเนี่ยต้องมีความอดทนนิดนึงนะพวกไอ้สมเงิบนะไอ้เงิบดาวอังคาร นะเงิบทุกรอบ แล้วก็ไม่ต้องไปสงสารลุง นะ ต้องสงสารตัวของมึงเองก่อนนะ เงิบดาวอังคาร ได้ยินบ่หูอะนะสงสารตัวเองก่อนว่าตอนเนี้ยตัวเองทำอะไรอยู่ย้ายบ้านไม่ใช่เหรอได้ข่าวว่าย้ายบ้านนี่อุ๊ยจริงอะ จริงนะคะ FC ตอนนี้ได้ข่าวว่าย้ายบ้านนะคะย้ายเสร็จหรือยังอะ ย้ายบ้านเสร็จหรือยังอะแล้วก็ออกมานั่งเห่านั่งหอนอย่างเงี้ยเหมือนแบบ นั่งเห่านั่งหอนเหมือนหมา นะจริงๆไม่อยากจะเปรียบกับหมาหรอก นะหมายังมีคุณค่ามากกว่าอีกถูกไหมคะ FC นะเปรียบหมาไม่ได้ หมายังรู้จักบุญคุณคนหมายังมีคุณค่า นะเปรียบกับ บักเงิบดาวอังคารไม่ได้นะคะ บักเงิบดาวอังคารเนี่ยไม่เคยช่วยเหลืออะไรเลยไม่เคยช่วยเหลือสังคมไม่เคยพัฒนาชุมชนแล้วก็เสือกอยากเป็นสสทุย ใช่ไหมคะ FC อยากจะเป็นสสแต่ทำอะไรไม่ได้ นะทำอะไรไม่ได้มีอย่างเดียวก็คือร้องเรียนนะร้องเรียนแจ้งความหมิ่นประมาท มีแค่นี้จริงๆนะชีวิตของบักเกิบนะคะชีวิตของบักเงิบ ถูกไหมคะ FC เห็นไหมคะ นะลุงพัฒนาไปถึงไหนแล้วจำปาดงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นะวันที่9จะถึงแล้วนะจ๊ะวันที่9จะถึงแล้วนะจ๊ะจะบอกให้ โอเคหรือเปล่า พอวันที่9ถึงแล้วเนี่ยนะเห็นไหมพวกมึงทำอะไรกันได้บ้าง ร้องเรียนได้ไหม นะตรวจสอบก็ มันเป็นพื้นที่ของเขาอะเป็นพื้นที่ของเขาอะถูกไหมเขาเป็นคนซื้อพื้นที่เองแต่ส่วนที่เขาอยู่กกอกเนี่ยพวกมึงทำอะไรเขาได้ นะ แต่อันนี้เขาซื้อเองที่กกอกเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อ นะพวกมึงแกล้งยำเขาได้แต่มึงมาที่จำปาดงสิมึงยำเขาได้ไหมกูถามหน่อย มึงยำเขาได้ไหม ถามหน่อย นะเก่งจริงๆเก่งทุกอย่างเก่งทุกประเด็นเก่งทุกเรื่อง นะมานั่งใส่ร้ายป้ายสีเขาว่าลุงเนี่ย นะเลี้ยงผีเห็นไหมคะนี่คือสันดานของคนบางคนนะคะสันดานของมนุษย์โลกสันดานของพวกเอเลี่ยนนะคะเอเลี่ยนที่พยายามมาเกาะ นะติดสถานการณ์ลุงพลอยู่ตอนนี้นะเอเลี่ยนทั้งนั้นเลยนะคะ FC เห็นไหมคะ นะทำอะไรได้บ้างล่ะพวกมึงอะถามหน่อยสิทำอะไรได้บ้าง นะทำให้สำเร็จแล้วกันนะจะบอกให้ นะ บักเงิบ ไปเลยนะ ถ้ามึงเข้าไปได้ในวันที่ 9 เนี่ย มึงเข้าไปในบ้านลุงพลได้เนี่ย มึงเข้าไปให้ได้นะ เข้าไปให้ได้นะ บักเงิบ ได้ยินบ่หัว เข้าให้ได้ด้วย ฮะ เข้าเลยนะ เขามีรูปหมดแล้ว จะบอกให้ รูปถ่ายของพวกมึง เขามีหมดแล้ว ก็ลองดูสิ ถ้ามึงไปไม่ดีเนี่ย มึงจะโดนเล่นอะไร กูถามหน่อยนะ เอาให้ได้นะ ได้ยินบ่หูว่าพวกมึงอ่ะ อย่าเป็นหมารอบกัด หมามันรู้จักบุญคุณคน แต่คนอย่างพวกมึงอะไม่รู้จักบุญคุณคน กูถามหน่อยสิ บักเงิบดาวอังคาร มึงเกลียดอะไรลุงพลนักหนาเหรอ ลุงพลเขาไปเหยียบย่ำอะไรมึงเหรอ ถามหน่อยสิ เหรอ อ๋อเขาเหยียบศักดิ์ศรีของมึง ถูกไหม มึงอายเขาใช่ไหม ที่เขาเนี่ยไม่ให้มึงทำงานให้เขาแล้วอะ เออ มึงก็เลยอาย มึงเลยอายเสร็จแล้วมึงก็เลยแค้นลุงพลว่างั้น ใช่ไหม เออ ก็สมควรแล้วนี่ ทำคดีความอะไรก็ห่วยแตก ทำคดีความอะไรก็เจ๊งบง เข้าใจบ่หัวนะ ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวกูจะมาคุยกับมึงใหม่นะ บักเงิบนะ ไปให้ได้นะเว้ยจำปาดงอะวันที่ 9 นะ วันที่ 9 นะ มีทุกคนพร้อมรับมือกับมึง กูจะบอกให้ โอเค ราตรีสวัสดิ์นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์นะคะ ของลุงพลด้วยนะคะ TP Skin นะคะ เจลล้างหน้า ทีบัคคอนพัดนะคะ แล้วก็ครีมล้างหน้า แล้วก็เซรั่มนะคะ แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปริจิตร TP Skin ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากผลิตภัณฑ์ของเจ้าปู่นะคะ เจ้าปู่ด้วยนะคะ ของเจ้าปู่มีเสื้อมีอะไรสั่งกันนะคะ แล้วก็มีปลาร้าของเชฟยันกับเจ้าปู่เป็นหุ้นส่วนกัน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ Good night ค่ะ